น้อยหนา น้อยหนา เนาะค่ะเนาะ น้อยนา น้อยนา ตัดไม่ลง ตัดไม่ลง มันก็เป็นกล้วยนะคะ อันนี้หัก กล้วยนี่เสียดายมากค่ะ เครือใหญ่มากหักตอนฝนตก ว่าน ว่าน นกคุ้ม เบี้ยพริกค่ะ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ค่ะ เนื้อที่ไม่เยอะค่ะ อันนี้ก็อีกประมาณสิบวันก็จะตัดได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้จะ จะพาไปดูในหน้าปากช่องค่ะ ลอย เอาอันนี้ตัด นู่นอีกเคลียหนึ่งค่ะ โอ้ยเนื้อหนา หวานมากต้นนี้ น้อยหนาปากช่อง พาชมสวนหลัง ฝนตกเมื่อคืน เมื่อวานนี่ค่ะ อืมมีแต่สวยๆ พริกค่ะพริก พริกชีวิต <laughs> พริกค่ะเผ็ดมากค่ะ ขอบคุณที่รับชม ว่าน ว่าน นกคุ้ม เบี้ยพริกค่ะ ก็จะมีกะเพรา มีต้นไม้มงคล อันนี้ดอกดาวเรืองค่ะ ต้นไม้มงคลค่ะ นี่ก็จะมืดแล้ว นี่ในหนาปากช่องค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ยังโตไม่เต็มที่นะคะ นี่ก็จะมืดแล้ว นี่ในหนาปากช่องค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ยังโตไม่เต็มที่นะคะ ซื้อกิ่งเข้ามาก็แพงอยู่ แต่ว่าเราจะปล่อยธรรมชาติค่ะเพื่อนๆ ว่าน ว่าน นกคุ้ม เบี้ยพริกค่ะ ลอยเอาอันนี้ตัด นู่นอีกเคลียร์หนึ่งค่ะ โอ้เมื่อวานไม่ได้ตกตกตั้งแต่เมื่อวานก่อนเนาะ เก็บน้อยหนาด้วย ค่ะ เดี๋ยวเราจะหาสีชมพูมาปลูกด้วยค่ะ มดมดเขาอยู่ในนี้นะคะเป็นดอกอัญชัน ตรงนี้ก็จะเป็น ดอก บานไม่รู้เลย สีขาวนะคะ ดูปีกล้วย ต้นกล้วยจะใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ค่ะเนื้อที่ไม่เยอะค่ะอันนี้ก็อีกประมาณสิบวันก็จะตัดได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ค่ะเนื้อที่ไม่เยอะค่ะอันนี้ก็อีกประมาณสิบวันก็จะตัดได้แล้วค่ะเพื่อนๆ นี่มะเขือค่ะ เขือพริกค่ะ สวัสดี ตรงนี้จะ หมดเขาอยู่ในนี้เดี๋ยว เอาใส่ถังก่อน มดเขาอยู่ในนี้โอ้กัด น้อยหนา น้อยหนา ว่าน ว่าน นกคุ้ม เบี้ยพริกค่ะ โอ้เมื่อวานไม่ได้ตกตกตั้งแต่เมื่อวานก่อนเนาะ เก็บน้อยหนาด้วย ตัดไม่ลง น้อยหนาปากช่อง พาชมสวนหลัง ฝนตกเมื่อคืน เมื่อวานนี่ค่ะ ตรงนี้จะ อันนี้ก็ ใบหัวละพานะคะ เป็นดอกอัญชัน ตรงนี้ก็จะเป็น ดอก บานไม่รู้เลย สีขาว หมดเขาอยู่ในนี้เดี๋ยว เอาใส่ถังก่อน มดเขาอยู่ในนี้โอ้กัด ซื้อกิ่งเข้ามาก็แพงอยู่ แต่ว่าเราจะปล่อยธรรมชาติค่ะเพื่อนๆมดเขาอยู่ในนี้เดี๋ยว เอาใส่ถังก่อน มดเขาอยู่ในนี้โอ้กัด ยามเย็นนะคะ นี่ฝรั่งค่ะฝรั่ง ปลูกทุกอย่างที่กินได้ค่ะเนื้อที่ไม่เยอะค่ะอันนี้ก็อีกประมาณสิบวันก็จะตัดได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ในหนาปากช่อง พาชมสวนหลัง ฝนตกเมื่อคืน เมื่อวานนี่ค่ะน้อยหนา น้อยหนา ปลูกทุกอย่างที่กินได้ค่ะเนื้อที่ไม่เยอะค่ะอันนี้ก็อีกประมาณสิบวันก็จะตัดได้แล้วค่ะเพื่อนๆโอ้ยน้อยหนา หวานมากต้นนี้ โอ้ยน้อยหนา หวานมากต้นนี้ นี่ก็จะมืดแล้ว นี่น้อยหนาปากช่องค่ะ นี่ค่ะอันนี้ยังโตไม่เต็มที่นะคะ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ค่ะเนื้อที่ไม่เยอะค่ะอันนี้ก็อีกประมาณสิบวันก็จะตัดได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีกะเพรา มีต้นไม้มงคล อันนี้ดอกดาวเรืองค่ะ ต้นไม้มงคลค่ะลอยเอาอันนี้ตัด นู่นอีกเคลียหนึ่งค่ะ ค่ะ ก็จะมีกะเพรา มีต้นไม้มงคล อันนี้ดอกดาวเรืองค่ะ ต้นไม้มงคลค่ะ โอ้เมื่อวานไม่ได้ตกตกตั้งแต่เมื่อวานก่อนเนาะ เก็บน้อยหนาด้วย ปลูกทุกอย่างที่กินได้ค่ะเนื้อที่ไม่เยอะค่ะอันนี้ก็อีกประมาณสิบวันก็จะตัดได้แล้วค่ะเพื่อนๆยามเย็นนะคะ นี่ฝรั่งค่ะฝรั่ง ในหนาปากช่อง พาชมสวนหลัง ฝนตกเมื่อคืน เมื่อวานนี่ค่ะ ก็จะมีกะเพรา มีต้นไม้มงคล อันนี้ดอกดาวเรืองค่ะ ต้นไม้มงคลค่ะ มดเขาอยู่ในนี้เดี๋ยว เอาใส่ถังก่อน มดเขาอยู่ในนี้โอ้กัด ค่ะ เดี๋ยวลุงจะหาสีชมพูมาปลูกด้วยค่ะ มดมดเขาอยู่ในนี้นะคะ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ค่ะเนื้อที่ไม่เยอะค่ะอันนี้ก็อีกประมาณสิบวันก็จะตัดได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นกล้วยนะคะอันนี้หัก กล้วยนี่เสียดายมากค่ะเครือใหญ่มากหักตอนฝนตก ตรงนี้จะเป็นดอกอัญชัน ตรงนี้ก็จะเป็น ดอก บานไม่รู้เลย สีขาว นี่ก็จะมืดแล้ว นี่ในหนาปากช่องค่ะ นี่ค่ะอันนี้ยังโตไม่เต็มที่นะคะ อืมนี่แต่สวยๆ พริกค่ะพริก